ครับผมก็วันนี้อากาศไม่ฝนตกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ช่วงหลังนี่ก็มาหยุดร้อน แต่ว่าวันนี้เล่นเล่นได้ดีมาก สกอร์รอบแรก สามสิบสี่ รอบหลังตี เจ็ด อันเดอร์ครับ ก็ถือว่าโอเค มันไม่เกิดอะไรขึ้น ผมเพิ่งมาจากอเมริกาตอนถึงบ้านประมาณตอนตีหนึ่ง แล้วก็ตื่นหลับได้สามชั่วโมง แล้วก็ตื่นมาเล่นเลย ก็ถือว่าโอเคนะ เพราะเราเรามาจากอเมริกาใช่ป่ะ เราก็ ตกรอบมาสองแต้ม แล้วก็พักอยู่ที่นู่นประมาณสามวัน แล้วก็ไม่ได้ตีเลยอยากเล่นไง มันอยากเล่นเลยเลยวันนี้ก็รู้สึก เอ่อ ถือว่า ตีแบบสบายๆ ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ เพราะว่าสภาพ กรีนไปเวมแฉะ แล้วก็ตีตีเข้าธงได้ครับผมก็พรุ่งนี้ถ้าอากาศมันมันถ้าไม่มีฝนตก มันน่าจะกรีนมันน่าจะแข็งขึ้น แล้วก็ สภาพสนามก็น่าจะดีขึ้น ก็คิดว่าน่าจะตี ก็โอเค ถ้าทำให้ดีที่สุดแหละครับ มันอยู่ที่ว่าใครเสิร์ฟดีแล้วพัตต์ดีแค่นั้นเอง แต่ก็ยังอุดรคือ เจ้าเจ้าถิ่นเขาอยู่นี่อยู่แล้ว เราก็ตีได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น ไม่ได้ซีเรียสอะไร ก็เล่นไปตามเกม
ได้ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม ครับ